สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้าน วันนี้เรามาหาความรู้เรื่องถังแซทกันนะครับ บางคนสร้างบ้าน บางคนสร้างห้องแถว ไม่รู้ว่าถังแซทวางแบบไหนเดินท่อแบบไหนระบบเป็นยังไง วันนี้เราพาผู้เชี่ยวชาญนะครับ การสร้างห้องแถวมา 3 ปี มารีวิวให้ชมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ช่างสุครับช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับความรู้เรื่องถังแซทหน่อยครับ
ครับเอาตั้งแต่ตอนเริ่มติดตั้งเลย อันนี้จะเป็นติดตั้งในตัวบ้านครับถังแซกนี่ก็จะมีไม่ใช่ว่าขุดแล้วก็จะเอาลงวางตั้งได้เลย จะต้องมีฐาน footing เหมือนกัน แต่ในแบบก็จะมีเข็มด้วยมีอะไรด้วย แต่ในกรณีที่ไม่มีก็ต้องเทฐาน footing มีเหล็กใส่เหล็กเหมือนกับตัวฐาน footing ของตัวเสาเลยครับก็จะต้องเทหนาอยู่ประมาณ 15-20 เซน หาระดับได้แล้วแล้วเราก็ถึงวางถังแซกวางถังแซกเสร็จ เติมน้ำครึ่งหนึ่งใส่ทรายครึ่งหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำอีกครึ่งหนึ่งแล้วก็มาโปะทรายให้เต็ม เพื่อทรายนี่จะเป็นตัวที่ช่วย บังถังแซกไม่ให้โดนกับดินที่มีตัวเศษตะกอนมีหินมีอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพอเราเทปูนไปจะมีน้ำหนัก ก็จะกดไปโดนตัวถังแซกแตกได้ ครับก็เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นทรายทั้งหมดที่ใส่
แล้วท่อครับอย่างเงี้ยถ้าสมมุติเราก็ใช้ท่อ PVC เดินได้เลย ไม่ต้องมีท่อยางดำก็ได้ดิฮะช่างได้ไหมแบบนี้
ก็ถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่ก็
ไม่มีใครเขาทำกัน
ไม่ร้อยครับ เพราะว่าตัวท่อยางเนี่ยจะเป็นสำหรับตัวที่ช่วยในการที่ว่าเกิดมีการทรุดตัวมีการแอ่นตัว ท่อจะไม่แตกไม่หลุด เพราะท่อยางจะเป็นตัวช่วย
เขาให้ตัวได้
ยืดหยุ่นใช่ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมนะ ก็คือจบก็ต้องใส่ทรายแบบนี้นะฮะนี่ฮะถังแซดดูนะครับ
ครับ
แล้วเรื่องการเดินท่อเนี่ยก็คือแล้วแต่ช่างฝีมือของช่างแต่ละคน
ใช่ครับผมก็พยายามตัว ออกจากชักโครกนี่ใส่ตัวข้องอให้น้อยที่สุดเพื่อให้เขาไหลคล่องๆแต่ตัวที่น้ำออกเนี่ยเราจะงอไปทางไหนน้ำเป็นของเหลวไหลออกได้ตลอด
แล้วเรื่องกลิ่นนะครับช่างกลิ่นที่แบบเข้ามาในโถส้วมแบบเนี้ย
ครับก็ตัวนี้ก็จะต้องมีท่อ อากาศของเขาปล่อยขึ้นให้ที่สูงอยู่แล้วครับถ้าว่าเกิดว่า ลูกค้าบางทีบางคนเขากลัวหรือว่าอยากจะให้มันคล่องๆกว่านี้ก็สามารถเจาะจากท่อชักโครกอีกตัวหนึ่งออกช่วยอีกตัวหนึ่งก็ได้
นี่นะครับความรู้ดีๆจากช่างสู่สร้างห้องแถวนะครับ